สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ถือว่าเป็นเดือนที่ถึงแม้ในเดือนนี้คุณเองอาจจะยังรู้สึกกับการล้าล้าท้อท้อเหนื่อยเหนื่อยต้องเจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแรงต่างและอาจจะมีกิจกรรมอะไรที่ให้จะต้องไปทำอะไรในที่ไกลเยอะหน่อยบางทีอาจจะดูมีความตื้อๆกับการคิดอ่านอะไรนะครับแต่ว่าในเดือนนี้ข้อดีก็คือเดี๋ยวมันก็จะถูกกระตุ้นกับการที่จะมีสิ่งใหม่ๆอะไรมีไอเดียใหม่ๆอะไรที่มันมากระตุ้นให้คุณอยากริเริ่มอยากทำอะไรต่างๆได้ดีขึ้นและยิ่งช่วงพอขยับไปครึ่งเดือนหลังมันก็จะมีโอกาสกับการเวลาทำอะไรก็จะมีแนวโน้มกับการจะได้รับเกียรติได้รับการให้การสนับสนุนอะไรต่างๆได้ดีมีเกณฑ์กับการจะได้เกียรติรางวัลอะไรเด่นๆกับตัวคุณด้วยอาจจะมีให้ระวังอยู่บ้างช่วง สิบหกถึงยี่สิบสอง ช่วงนั้นอาจจะต้องระวังกับการทำอะไรประมาทพลั้งเผลอและเป็นอุบัติเหตุนะครับสำหรับตัวคุณเองแล้วก็ระวังทั้งเรื่องการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่การขัดแย้งกับบริวารนะครับต้องระวังหลายเรื่องเลยในช่วงนั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพอ ยี่สิบสอง ไปเนี่ยข้อดีก็คือมันมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จอะไรใหญ่ๆโชคลาภอะไรใหญ่ๆเข้ามามันทำให้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นก็ดูไม่ได้มีความน่ากังวลอะไรนะครับแล้วก็พอ ยี่สิบสาม ไปตัวคุณเองก็จะกลับมาอยู่ในจุดที่ตรรกะความคิดอะไรต่างๆมันดีขึ้นนะครับการคิดอ่านอะไรต่างๆดีขึ้นการจะทำอะไรให้ความสำคัญกับคนที่คุณจะไปร่วมคุณจะดูใส่ใจกับคนอื่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ ยี่สิบหก ดาวพุธย้ายมาทับตัวมันก็จะส่งผลให้มันมีเรื่องของการงานภารกิจที่จะต้องไปทำอะไรแทนคนอื่นคู่มาให้ความใส่ใจกับคุณได้ดีถือว่ามันก็อาจจะเป็นกิจกรรมในช่วงปลายเดือนที่คุณจะต้องไปทำอะไรแทนคนอื่นก่อนที่คุณจะไปสนุกสนานไปสังสรรค์อะไรของคุณส่วนถ้ามองในเรื่องการเงินยังมีโอกาสกับการหาเงินหาทองอะไรได้ดีอยู่นะครับการยังพยายามกับการสื่อสารติดต่อโฆษณาขายยิงสื่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ยังมีแนวโน้มที่จะหาเงินหาทองและลุ้นเงินทองก้อนใหญ่ๆได้นะครับยิ่งเดี๋ยวในช่วงปลายเดือนเนี่ยมันมีโอกาสกับการมีโชคลาภอะไรใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นการสำเร็จอะไรใหญ่เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินการทองก็มีโอกาสลุ้นก้อนใหญ่ด้วยเช่นกันนะครับส่วนถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยมันอาจจะดูว่าก่อนวันที่เจ็ดเนี่ยยังมีงานเด่นๆที่เข้ามาได้ดีนะโอกาสได้รับงานอะไรเด่นๆเข้ามาได้ดีถึงแม้คุณจะยังต้องเจอการต้องไปทำอะไรในที่ไกลเจอการเปลี่ยนแปลงก็ตามแต่ถือว่าก่อนวันที่เจ็ดเนี่ยงานเด่นๆยังเข้ามาได้ดีส่วนในช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยมันอาจจะงานมันอาจจะดูนิ่งหน่อยงานหลักๆนะครับแต่ถ้าเกิดมันมีงานอะไรเข้ามาช่วงนั้นมันอาจจะเป็นงานที่แบบมีความเร่งด่วนมีความแทรกของงานเข้ามามันมีความผันผวนมันมีปัญหาอะไรให้คุณต้องแก้ไข ยุ่งยากอยู่เหมือนกันแต่ข้อดีก็คือพยายามปรับแก้กับเรื่องปัญหาและผ่านมันไปได้ส่วนในช่วงปลายเดือนมันก็จะมีโอกาสที่งานที่เข้ามานะครับมันอาจจะเป็นงานที่จะต้องไปทำอะไรแทนคนอื่นงานที่ผ่านคนอื่นเข้ามาเพราะฉะนั้นมันอาจจะยังเป็นปลายปีที่บางทีคุณอาจจะต้องไปทำงานแทนคนอื่นไปเข้าเวรไปเข้ากะอะไรแทนคนอื่นก่อนที่คุณจะไปสังสรรค์สนุกสนานของคุณ ส่วนถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับก็ในช่วงก่อนวันที่เจ็ดถือว่าคู่ของคุณมีศักยภาพโดดเด่นและนำพาเรื่องของความสำเร็จอะไรต่างๆกับคุณได้ดีอย่างชัดเจนนะครับส่วนในช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะแบบเขามาอยู่เบื้องหลังของคุณนะครับมาช่วยกับการปรับแก้ปัญหาแต่ว่ามาเป็นเบื้องหลังมาเป็น backup อยู่ลักษณะแบบนั้นนะครับส่วนพอยี่สิบหกไปเนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะที่เขาก็มาใส่ใจกับตัวคุณแต่ในช่วงนั้นตัวคุณก็ใส่ใจกับเรื่องของความรักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันดูเหมือนกับเป็นเดือนที่ดีนะที่ว่าบางทีปลายเดือนก็คือต่างคนต่างให้ความสำคัญซึ่งกันและกันดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับส่วนถ้าไปเกี่ยวกับคนโสดเนี่ยจังหวะที่ดีจริงๆมันอาจจะเป็นช่วงก่อนวันที่เจ็ดเพราะว่ามันมีโชคลาภกับเรื่องของความรักที่มันจะเกิดขึ้นนะครับส่วนเจ็ดถึงยี่สิบหกเนี่ยคนที่เข้ามาสัมพันธ์อาจจะดูมีอะไรปกปิดไม่พร้อมกับการจะเปิดเผยมีความไม่ชัดเจนก็ได้นะครับแต่ว่าหลังยี่สิบหกไปเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีคนมาสัมพันธ์กับคุณนะครับมันอาจจะอยู่ในสภาวะแบบเออคนที่โหยหาความรักกับคนที่โหยหาความรักมาเจอกันนะครับแค่คุณอาจจะต้องพิจารณาเรื่องสถานะความโสดของเขาให้ดีเท่านั้นเองนะครับส่วนถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภความสำเร็จเนี่ยก่อนวันที่ยี่สิบสองเนี่ยมันอาจจะดูการจะได้อะไรมันอาจจะไม่ได้ง่ายต้องคอยปรับคอยพลิกแพลงอาจจะยังมีผลดีอยู่บ้างกับการมีโชคลาภกับเรื่องของการงานหรือคู่นำพาความสำเร็จโชคลาภมาให้ในช่วงก่อนวันที่เจ็ดนะครับแต่พอหลังวันที่ยี่สิบสองไปเนี่ยอันเนี้ยมันจะอยู่ในมุมที่ต่างกันเลยการจะมีโอกาสกับการมีโชคลาภอะไรที่มันเป็นลาภก้อนใหญ่ๆสำเร็จอะไรแบบใหญ่ๆเนี่ยมันมีโอกาสเกิดกับคุณได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นมันมีลุ้นนะครับจับรางวัลปลายปีเนี่ยคุณมีเกณฑ์กับการได้รางวัลใหญ่ๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค ก่อนยี่สิบสองมันอาจจะไม่ได้มีเกณฑ์กับการมีโชคลาภใหญ่อะไรแต่ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคก่อนวันที่เจ็ดคุณอาจจะเอาตัวเลขที่เป็นตัวเลขเกี่ยวกับคู่ของคุณตัวเลขเกี่ยวกับงานของคุณมาใช้กับการเสี่ยงโชคส่วนช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่ยี่สิบสองเบาได้อาจจะเบานะครับแต่พอยี่สิบสองไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภใหญ่กับคุณได้เหมือนกันและถ้าจะเอาตัวเลขอะไรมาเสี่ยงโชคก็เป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับเลขส่วนบุคคลของตัวคุณเนี่ยแหละเอามาใช้กับการเสี่ยงโชคมีเกณฑ์มีโชคลาภใหญ่ได้อยู่ รายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูกันว่าในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวลัคนาธนูจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปนะว่าอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคล อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มเลยครับ มาเริ่มที่ตัวตนของชาวลัคนาธนูนะครับ ดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวธนูก็คือดาวพฤหัสนะครับ ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยก่อนวันที่ ยี่สิบสาม นะ ดาวประจำตัวของคุณยังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะนะครับ ในทางโหราศาสตร์เขาเรียกมันเป็นพินทุบาทนะ ดาวพฤหัสตกมรณะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะยังมีเรื่องให้ต้องร้อนใจ ดูมีเรื่องให้ต้องกังวลนะครับ ดาวตัวเองไปอยู่ในคำว่ามรณะ คุณอาจจะมีกิจกรรมที่จะต้องไปทำอะไรในที่ไกลบ่อยหน่อยนะครับ ข้อดีคือเวลาคุณไปทำอะไรในที่ไกล คุณจะมีความโดดเด่น เพราะฉะนั้นมันอาจจะดูน่าเบื่อ มันอาจจะดูไกล มันอาจจะดูท้ออะไรเงี้ย แต่ว่าก็คุ้มกับการที่จะไปทำอะไรในที่ไกลๆ ดาวตัวเองไปอยู่ในคำว่ามรณะ มันอาจจะต้องเจอกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ ที่มันอาจจะเกิดขึ้น การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงในมุมที่แบบคุณรู้สึกแบบเออไม่ได้อยากย้ายไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงที่มันมีแนวโน้มกับการเกิดขึ้นนะครับ ดาวพฤหัสมาจากคำว่าพันธุด้วย เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะแก้เคล็ดกับการยอมไปทำอะไรในที่ไกลไปเปลี่ยนที่หลับที่นอนบ้าง มันก็จะได้กลายเป็นว่ามรณะพันธุไปอยู่มรณะเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนที่พักอะไรต่างๆเนี่ยครับมันก็จะลดความรู้สึก วุ่นวายกับการเปลี่ยนแปลงหรือความรู้สึกกับการที่คุณท้อๆอะไรกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงลงไปบ้างนะครับดาวพฤหัสยังเดินถอยหลังอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีผลต่อการรู้สึกกับการอืดเฉื่อยของตัวเองด้วยนะครับ บางทีมันก็อาจจะรู้สึกแบบเหมือนกับท้อกับเรื่องต่างๆได้ง่ายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในมุมที่มันค่อยๆดีขึ้นในเดือนนี้นะก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ หก ธันวานะครับ ดาวอังคารก็จะย้ายมาทับตัวนะครับ ดาวอังคารมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเขายังมีกำลังโดดเด่นนะได้ตำแหน่งอุจจาวิราช เพราะฉะนั้นดาวอังคารที่มันเป็นดาวเกี่ยวกับกล้าแข็งขยันทายอังคารมาทับตัวและมีกำลังเด่น มันก็จะกระตุ้นให้ดูมีความฮึกเหิมรุกรบขึ้นนะครับมีความกล้ามีความขยันอะไรต่างๆเพิ่มขึ้น แถมดาวอังคารเนี่ยอีกหน้าที่หนึ่งมานะครับ คือเขามีหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศมันก็ยังมีเรื่องอะไรที่แบบบางทีก็ยังมีความเป็นส่วนตัวสูงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าดาวอังคารอีกหน้าที่หนึ่งมาจากคำว่าปุตตะ ซึ่งปุตตะแปลเป็นอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นนะครับเอ่อไอเดียโปรเจกต์อะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็จะกระตุ้นกับเรื่องของไอเดีย อะไรต่างๆโปรเจกต์อะไรต่างๆของคุณเนี่ยมันดูมีความบรรเจิดขึ้นนะครับอาจจะกระตุ้นให้คุณอยากทำอะไรสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยการมีดาวเกตกระตุ้นอยู่ในภพปุตตะเนี่ยมันก็กระตุ้นกับสิ่งใหม่ๆไอเดียใหม่ๆการริเริ่มอะไรใหม่ๆอยู่แล้วนะครับหรือบางทีมันก็อาจจะกระตุ้นกับการอยากทำอะไรสนุกสนานตามใจตัวเองนะครับก็มีอารมณ์ที่อย่างน้อยมันก็ดูกระตุ้นความตื่นตัวที่ดีขึ้นนะครับส่วนพอวันที่เจ็ดดาวพุธก็ย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศ นะครับดาวพุธเป็นดาวการงานจังหวะนั้นงานอาจจะดูนิ่งนะครับดาวพุธเป็นดาวเรื่องคู่จังหวะนั้นคู่อาจจะมีความอึดอัดกันก็ได้ถ้าแปลในมุมไม่ดีแต่จริงๆเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นว่าคู่ก็มาอยู่เบื้องหลังนะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเขามาเจอดาวศุกร์นะครับคือดาวพุธอาจจะไม่ได้เด่นเท่าตอนอยู่ตรงนี้แต่ว่ามาเจอดาวศุกร์ที่เขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันและไปเจอกันในราศีพิจิกที่เป็นราศีธาตุน้ำเขาเรียกว่าได้คู่อสีติธาตุเพราะฉะนั้นมันเป็นคู่ของธาตุน้ำมันก็จะเกิดการพยายามปรับเข้ากับสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นดาวศุกร์เป็นเรื่องของปัญหาการปรับเข้ากับปัญหาอะไรต่างๆก็ยังเกิดได้ดีนะอ่ะเหมือนกับพยายามกับการจะปรับอะไรต่างๆถึงแม้จะต้องเจอปัญหาความผันผวนเร่งด่วนอะไรต่างๆดาวศุกร์เจอกับดาวศุกร์เป็นดาวคำว่าลาภะก็แปลว่าช่วยปรับอะไรต่างๆเพื่อให้เกิดความสำเร็จได้ดียังยังแบบเหมือนยังแก้ปัญหาร่วมกันแก้ปัญหากับคู่มาเป็นเบื้องหลังช่วยแก้ปัญหาอะไรต่างๆนะครับหรือเรื่องการงานที่มันมีความเร่งด่วนที่จะเข้ามาก็ยังสามารถปรับแก้กับปัญหาแล้วก็ผ่านกับเรื่องนั้นไปได้นะครับส่วนพอวันที่สิบหกดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาทับตัวคุณซึ่งดาวอาทิตย์เวลามาทับตัวของคนลัคนาธนูเนี่ยข้อดีคือเขาเรียกว่ามันได้องค์เกณฑ์นะครับเพราะว่าราศีธนูเนี่ยเขาเป็นราศีนระราศีที่เกี่ยวกับมนุษย์เนี่ยเวลาดาวอาทิตย์มาทับตัวเนี่ยเขาเรียกว่าได้องค์เกณฑ์นะครับซึ่งมันส่งผลให้ดาวอาทิตย์มีความแข็งแกร่งดีเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์มาจากคำว่าสุภะที่แปลว่าความเจริญชื่อเสียงความก้าวหน้าการสนับสนุนต่างๆมันมีแนวโน้มที่คุณเองจะได้รับการให้เกียรติได้ดีได้รับการสนับสนุนได้ดีได้รับเกียรติรางวัลอะไรโดดเด่นที่มันอาจจะเกิดขึ้นแต่มันมีข้อเสียอยู่นิดนึงตรงที่ช่วงวันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบสองเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าดาวอาทิตย์ต้องไปเจอกับดาวอังคารแค่สองดวงและเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยยังต้องระวังคือช่วงนี้ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเขายังหนีกันไม่พ้นนะครับมันก็เลยต้องระวังเพราะมันเป็นคู่อุบัติเหตุใช่ไหมครับคู่ขัดแย้งไปทับตัวแน่นอนมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวคุณเองยังต้องระวังเรื่องของการมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่นะครับดาวอังคารมาจากคำว่าปุตตะต้องระวังการทำอะไรแบบประมาทเลินเล่อเล่นอะไรแบบเด็กๆแล้วมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุที่เกิดกับตัวคุณได้อันนี้ก็ยังต้องระวังนะครับ ดาวอังคารมาจากคำว่าปุตตะเจอกับดาวอาทิตย์ยังต้องระวังการขัดแย้งกับลูกน้องบริวารลูกหลานดาวอาทิตย์มาจากคำว่าสุภะคุณต้องระวังการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวะนั้นด้วยดาวเรื่องของความขัดแย้งปัญหาไปอยู่กับตัวในขณะที่ดาวตัวไปเป็นพินทุบาทเพราะฉะนั้นบางที กรณีการทำอะไรกับตัวคุณที่บางทีมันอยู่ๆเดี๋ยวเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆที่คุณจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับหรือบางทีความล่าช้าอะไรต่างๆที่คุณทำเนี่ยแหละบางทีมันก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดการขัดแย้งกับลูกน้องบริวารกระตุ้นให้เกิดความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น ช่วงนั้นจะต้องระมัดระวังแล้วก็คิดอ่านอะไรให้รอบคอบดีนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่ ยี่สิบสอง นะครับดาวศุกร์ก็จะย้ายมาทับตัวคุณซึ่งดาวศุกร์เนี่ย มาอยู่ตรงนี้มันได้ตำแหน่งที่ดีเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งมหาจักรมันดูมีบารมีดูมีอำนาจนะครับเวลาได้อะไรมันจะเป็นอะไรใหญ่ๆถึงแม้มันอาจจะไม่ได้ง่ายมากนักเพราะมหาจักรมันต้องฝ่าฟันแต่ว่าดาวศุกร์มาจากคำว่าลาภะที่แปลว่าโชคลาภความสำเร็จเวลามาอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งมหาจักรและดาวศุกร์มาทับลัคนาก็ได้อุดมเกณฑ์ด้วยมันกลายเป็นว่ามันมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จอะไรใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณถึงแม้ว่าดาวศุกร์อีกหน้าที่หนึ่งมาจากคำว่าอริมันอาจจะมีปัญหามีเรื่องของอุปสรรคให้คุณจะต้องมาจัดการแต่ว่าดาวเนี่ยมันไปสัมพันธ์กับดาวที่ดีมันกลายเป็นว่าดาวศุกร์เนี่ยไปเป็นตัวกลางมันทำให้ความขัดแย้งทั้งกับผู้ใหญ่กับลูกน้องบริวารลูกหลานมันก็หมดไปด้วยเพราะฉะนั้นดาวศุกร์มามันกลายเป็นส่งผลดีกับคุณแล้วก็ส่งผลให้เกิดความสำเร็จอะไรใหญ่ถึงแม้มันจะมีปัญหาอะไรใหญ่ให้ทำแต่แน่นอนมันก็จะเป็นจังหวะที่คุณจะสามารถจัดการกับเรื่องปัญหาแข่งขันสอบต่อสู้อะไรต่างๆได้ยิ่งใหญ่ดีนะครับประกอบกับพอ ยี่สิบสาม ดาวพฤหัสดาวตัวคุณก็ถอยหลังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปัตตนิดาวยังถอยหลังอยู่นะมันยังมีเรื่องของความอืดๆเฉยๆกับตัวคุณอยู่แต่ว่าพอดาวมันออกจากคำว่ามรณะเนี่ยมันหายเป็นพินทุบาทเพราะฉะนั้น ข้อเสียกับการที่แบบท้อนอยเจอเรื่องการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรต่างๆนะครับต้องระวังเรื่องสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้มันก็หมดไปนะครับและดาวพฤหัสไปอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชยังมีกำลังโดดเด่นคุณยังมีศักยภาพโดดเด่นดีและดาวก็ได้อุดมเกณฑ์ก็ถือว่าทำอะไรก็ยังเกิดความสมบูรณ์กับสิ่งที่คุณทำได้ดีเพียงแต่ว่าเวลาดาวตัวเองไปอยู่ในฝั่งตรงข้ามบ้านตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าดาวได้ตำแหน่งประหรือปรเกษตรมันก็อาจจะเป็นจังหวะที่ตัวคุณเองเวลาทำอะไรคุณก็จะใส่ใจคนอื่นเพิ่มมากขึ้นหน่อยให้ความสำคัญกับคนที่คุณไปร่วมอะไรต่างๆมากขึ้นหน่อยให้ความสำคัญกับเรื่องคู่เรื่องคนรักอะไรเพิ่มมากขึ้นหน่อยนะครับยิ่งเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวพอ ยี่สิบหก ดาวพุธก็ย้ายมาทับตัวนะครับดาวพุธเนี่ยย้ายมาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นดาวพุธเป็นดาวเรื่องคู่ก็มาใส่ใจดูแลกับคุณได้ดีเพียงแต่ว่า มันข้อดีคือดาวพุธไปอยู่บ้านพฤหัสและพฤหัสอยู่บ้านพุธสลับบ้านกันและทั้งสองดวงเนี่ยดาวมันได้อุดมเกณฑ์ทั้งคู่มันก็เลยส่งผลให้ดาวเรื่องคู่ที่มาร่วมกับคุณเขาก็ยังมีศักยภาพที่ดีมาร่วมการทำอะไรมาใส่ใจดูแลอะไรต่างๆคุณได้ดีมันกลายเป็นว่าปลายปีเนี่ยมันเป็นช่วงแบบตัวคุณกับคู่ก็ต่างใส่ใจซึ่งกันและกันดูให้ความสำคัญดูแล take care ซึ่งกันและกันก็อยู่ในมุมที่ดีกับเรื่องความรักนะส่วนดาวพุธอีกหน้าที่หนึ่งมาจากเรื่องของการงานเวลาดาวเป็นประและมาทับตัวมันก็อาจจะมีงานที่คุณจะต้องไปทำอะไรแทนคนอื่นไปทำอะไรในตำแหน่งคนอื่นหน้าที่คนอื่นที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นปลายปีที่บางทีคุณอาจจะไปเข้าเวรแทนไปรับงานแทนเข้ากะอะไรแทนคนอื่นก่อนที่คุณจะไปสนุกสนานไปสังสรรค์อะไรของคุณนะครับซึ่งก็ไม่ได้เป็นผลเสียอะไรนะ มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของการเงินคือดาวเสาร์นะครับซึ่งในเดือนนี้ดาวการเงินของคุณเดินปกติและไม่ได้เดินช้าและเพราะฉะนั้นช่องทางจังหวะกับการเข้าของการเงินมันก็อยู่ในมุมที่ควรจะเป็นและดาวการเงินยังได้อุดมเกณฑ์นะครับอยู่ในภพสาช้าได้อุดมเกณฑ์ก็ก็ถือว่าดูมีความสมบูรณ์กับเงินที่มันจะได้นะครับดาวการเงินอยู่กับดาวราหูที่เป็นคู่มิตรกันซึ่งอันนี้เขาเรียกคู่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นมันก็มีลุ้นกับการได้เงินก้อนใหญ่ๆเหมือนกันดาวการเงินอยู่ในคำว่าสหัชชะยังช่องทางการมาของการเงินยังต้องเน้นกับการพยายามขายติดต่อเจรจาออกงานนะครับไปเจรจาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับยิงสื่อสื่อสารโพสอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่ลุ้นกับเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาได้ดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวยิ่งปลายเดือนไปเนี่ยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าพอวันที่ยี่สิบสองเนี่ยดาวโชคลาภมาทับตัวคุณเนี่ยมันเหมือนกับมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จโชคลาภอะไรใหญ่ๆได้ดีขึ้นและพอยี่สิบสามดาวตัวเองออกจากคำว่ามรณะนะครับการที่จะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงความล่าช้าอะไรมันลดลงถึงแม้มันจะยังอืดอยู่บ้างแต่มันก็เพิ่มโอกาสกับการหาเงินหาทองในมุมที่ดีกับคุณได้ด้วยนะครับประกอบกับดาวอังคารที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะเรื่องเกี่ยวกับด้านการลงทุนที่มาทับตัวแล้วมีกำลังเด่นเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสลุ้นกับช่องทางเสริมของการเงินหรือใครที่อยู่ในสายด้านการลงทุนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่อยู่ในมุมที่ดีขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายเดือนไปเช่นกัน มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวพุธนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยก่อนวันที่เจ็ดเนี่ยดาวการงานของคุณเนี่ยอยู่ใน ภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะซึ่งอันนี้มันเป็นจังหวะที่ดีเพราะว่างานไปอยู่ในเรื่องของลาภะโชคลาภความสำเร็จแปลว่ามันมีเกณฑ์ที่จะได้งานเข้ามาแถมดาวพุธเนี่ยมีกำลังเด่นนะครับได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนั่นหมายความว่างานที่จะได้เข้ามาในช่วงนี้มันก็ดูมีความโดดเด่นถึงแม้ตัวคุณจะดูมีความท้อมีความกังวลกับเรื่องอะไรต่างๆเจอการเปลี่ยนแปลงหรือบางทีมันต้องไปทำอะไรในที่ไกลแต่ถือว่าถ้ามันมีงานที่จะเข้ามาในช่วงนี้ยังเป็นงานที่เด่นอยู่นะครับส่วนพอดาวต่างๆย้ายนะครับวันที่หกดาวอังคารย้ายและวันที่เจ็ดดาวพุธย้ายดาวการงานไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศนะครับดาวการงานตกวินาศเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีคืองานถ้าเป็นงานหลักๆของคุณมันจะดูนิ่งมันจะดูหยุดนิ่งนะครับอาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับหรือบางทีถ้ามันจะมีงานอะไรเข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นงานที่แบบมีความเร่งด่วนงานที่ไม่คาดคิดว่าจะได้มันแทรกเข้ามาอะไรลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่ามันยังมีมุมดีอยู่บ้างก็คือดาวการงานเนี่ยยังไปเจอกับดาวศุกร์ซึ่งเขาเป็นคู่ธาตุน้ำกันและเจอกันในราศีธาตุน้ำอย่างที่ผมบอกว่าได้คู่อสีติธาตุมันยังทำให้สามารถปรับกับเรื่องของการงานถึงแม้จะเจอความเร่งด่วนความผันผวนดาวศุกร์มาจากคำว่าอริการเกิดปัญหาอะไรต่างๆก็พยายามปรับกับการแก้ปัญหาดาวศุกร์มาจากคำว่าลาภะก็ปรับแก้ปัญหาแล้วก็ปรับเพื่อให้เกิดความสำเร็จความลุล่วงกับเรื่องของการงานมันก็เหมือนกับว่างานอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงที่เด่นนะครับในช่วง วันที่ตั้งแต่วันที่เจ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับแต่ว่าอย่างน้อยมันก็อยู่ในสภาวะที่พยายามที่จะเกิดการปรับอะไรกับเรื่องของการงานได้ดีอยู่นะครับแต่ว่ามันอาจจะดูมีความอึดอัดกับเรื่องการงานที่เจองานยากมากหน่อยในช่วงวันที่ยี่สิบสองจนถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับดาวพุธไปตกวินาศอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังจังหวะนั้นอาจจะต้องระวังเรื่องของคำพูดคำจาการสื่อสารอะไรนะครับต้องลงรายละเอียดให้ดีเพราะบางทีอาจจะแบบสื่อสารไปอย่างคนเข้าใจไปอีกอย่างอันนี้ที่ไปเกี่ยวกับการงานก็ต้องระวังเช่นกันนะครับพอวันที่ สิบหกดาวอาทิตย์ย้ายและยี่สิบสองดาวศุกร์ย้ายนะครับพอยี่สิบสามดาวพฤหัสย้ายอันนี้ตัวคุณเองก็อาจจะ มีภารกิจที่อาจจะต้องไปทำอะไรในส่วนของคนอื่นหน้าที่ของคนอื่นได้บ่อยหน่อยอ่ะนะครับทำอะไรก็จะดูแคร์คนอื่นมากขึ้นนะครับส่วนข้อดีก็คืออ่าอาจจะมีให้ต้องระวังนิดนึงนะครับในช่วงสิบหกถึงยี่สิบสองที่ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารมาเจอกันจังหวะนั้นที่ผมบอกว่าคุณต้องระวังการมีปัญหาขัดแย้งกับเรื่องลูกน้องนะครับการมีปัญหาขัดแย้งกับหัวหน้าหรือผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งมันอาจจะมาจากการที่คุณทำอะไรแล้วแบบเปลี่ยนแปลงหรือมีความอืดมีความล่าช้าจากตัวคุณเนี่ยแหละที่มันอาจจะเกิดปัญหาขัดแย้งกับทั้งลูกน้องและก็ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นพอยี่สิบสองดาวศุกร์ย้ายมาเป็นตัวกลางไอ้ความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ขัดแย้งกับลูกน้องก็หมดไป นะครับพอดาวพฤหัสย้ายออกจากคำว่ามรณะมันก็ลดกับการที่ทำอะไรแล้วแบบต้องเจอการเปลี่ยนแปลงความล่าช้ามันก็แบบมันล่าช้าน้อยลงอ่ะอ่ะนะครับแต่ดาวมันอาจจะยังอืดๆอยู่กับตัวคุณแต่อย่างน้อยมันก็ไม่ค่อยเกิดปัญหากับเรื่องลูกน้องแล้วก็เรื่องหัวหน้าแล้วนะครับและพอ ยี่สิบหก ดาวพุธดาวการงานมาทับตัวอันนี้ก็เป็นจังหวะที่งานก็จะมีโอกาสกับการเข้ามาได้ดีถึงแม้ว่าดาวพุธตำแหน่งนี้จะอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวอาจจะดูอ่อนกำลังแต่ด้วยความที่ดาวมันยังได้อุดมเกณฑ์มันก็อาจจะเป็นงานที่แบบก็ยังถือว่ายังดีมีงานดีๆที่ยังเข้ามาอยู่และบางทีมันอาจจะเป็นงานที่จะต้องไปทำอะไรแทนคนอื่นหรืองานที่มันส่งผ่านคนอื่นมานะครับคนอื่นโยนงานต่อมาเนี่ยก็อาจจะมีงานลักษณะแบบนั้นเข้ามาในช่วงปลายเดือนนะครับซึ่งมันอาจจะกลายเป็นว่าปลายเดือนคุณอาจจะยอมไปแบบรับขึ้นเวรแทนเข้างานแทนไปรับผิดชอบงานแทนคนอื่นก่อนที่คุณจะไปสังสรรค์สนุกสนานของคุณอะ มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักคือดาวพุธนะครับก็ก่อนวันที่เจ็ดดาวความรักของคุณไปอยู่ในเรื่องโชคลาภแล้วเด่นแปลว่าคู่ของคุณมีศักยภาพโดดเด่นเขาเองทำอะไรสำเร็จดีและถ้าเขามาทำอะไรร่วมกับคุณมาช่วยคุณเขาก็มีส่วนต่อการช่วยนำพาให้เกิดความสำเร็จกับคุณได้ดีนะครับส่วนพอดาวย้ายวันที่หกอังคารย้ายวันที่เจ็ดดาวความรักของคุณก็ย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศจริงๆเวลาดาวความรักไปตกวินาศเนี่ยบางทีมันอาจจะเจอสภาวะความอึดอัดที่เจอจากคู่ก็ได้นะแต่ว่ามันยังดีตรงที่ดาวความรักของคุณเนี่ยดาวพุธไปเจอกับดาวศุกร์มันเป็นคู่ธาตุน้ำมันพยายามปรับนะครับมันอาจจะเป็นจังหวะที่ช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยคู่ก็จะมาอยู่เป็นเบื้องหลังของคุณและบางทีมีส่วนต่อการมาช่วยพยายามปรับแก้ปัญหาอะไรต่างๆหรือปรับให้เกิดความสำเร็จอะไรต่างๆกับคุณแต่ว่าอาจจะอยู่เบื้องหลังแบบไม่ได้เปิดตัวอะไรออกมาชัดเจนก็ได้นะครับส่วนพอสิบหกดาวอาทิตย์ย้ายยี่สิบ อ่ายี่สิบสองดาวศุกร์ย้ายมาก่อนนะครับและยี่สิบสามดาวพฤหัสดาวตัวคุณก็ย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปัตตนิเพราะฉะนั้นตัวคุณเองไปอยู่ในเรื่องของความรักคุณเองจะให้ความใส่ใจกับเรื่องของความรักให้ความใส่ใจกับคู่ดูแลเอาใจใส่คู่ได้ดีขึ้นทำอะไรอาจจะยอมโอนอ่อนคล้อยตามกับคู่มากขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับส่วนพอปลายเดือนยี่สิบหกเนี่ยดาวเรื่องคู่ก็มาทับตัวมันกลายเป็นว่าดาวเรื่องคู่ก็ไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวตัวคุณก็ไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองมันก็จะอยู่ในอารมณ์ที่ ต่างคนต่างดูใส่ใจซึ่งกันและกันให้ความสำคัญกับความรู้สึกอารมณ์ของซึ่งกันและกันได้ดีอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในมุมที่ดีเพราะว่าอย่างน้อยดาวมันก็ได้อุดมเกณฑ์และจังหวะนี้สำหรับคนลัคนาธนูนะครับดาวเสาร์ก็อุดมเกณฑ์พุธก็อุดมเกณฑ์ศุกร์ก็อุดมเกณฑ์พฤหัสก็อุดมเกณฑ์ก็ถือว่าการทำอะไรมันก็จะเกิดความสมบูรณ์กับสิ่งที่คุณทำได้ดีเลยเพราะฉะนั้นถ้าไปเกี่ยวกับคนโสดนะครับก็เอาเป็นว่าจริงๆก่อนวันที่เจ็ดเนี่ยมันอยู่ในจังหวะที่ดีกับการที่จะมีคนเข้ามาสัมพันธ์ถึงแม้ว่าในช่วงนั้นตัวคุณเองอาจจะรู้สึกกับการเบื่อๆกับเรื่องต่างๆอะไรก็ตามแต่ว่าดาวความรักไปอยู่ในเรื่องโชคลาภมันมีเกณฑ์ที่จะมีโชคกับคนที่จะมาปฏิสัมพันธ์และก็เป็นคนที่มีศักยภาพโดดเด่นดีนะครับส่วนพอหลังยี่สิบสามไปเนี่ยคุณอาจจะดูโหยหากับเรื่องของความรักนะครับความสัมพันธ์อะไรมากหน่อยแต่พอยี่สิบหกเนี่ยดาวความรักก็จะมาทับตัวคุณเพราะฉะนั้นก็จะมีคนเข้ามาสัมพันธ์กับคุณมันอาจจะอยู่ในอารมณ์ที่คุณก็ดูโหยหาความรักและบังเอิญก็ไปเจอคนที่เขากำลังโหยหาความรักมาสัมพันธ์กันก็อาจจะอยู่ในมุมที่เป็นมุมที่ดีกับการจะได้พบเจอเพียงแต่ว่าเวลาที่ดาวมันอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองมันมีฐานของความเป็นประคุณอาจจะต้องตรวจเช็คกับเรื่องของความโสดของเขาให้ชัดเจนหน่อยแค่นั้นเอง มาดูในเรื่องโชคลาภความสำเร็จของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของโชคลาภความสำเร็จก็คือดาวศุกร์นะครับจริงๆก่อนวันที่ยี่สิบสองเนี่ยดาวโชคลาภของคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศและดาวเนี่ยอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองได้ตำแหน่งปรเกษตรมันไม่ได้มีความแข็งแกร่งแถมไปอยู่ในช่องที่มันเป็นเหมือนเรียกว่าเป็นจุดเสียก็ได้นะเพราะฉะนั้นการจะสำเร็จอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สำเร็จง่ายๆการจะได้อะไรมามันต้องคอยปรับคอยพลิกแพลงอะไรต่างๆกว่าจะเกิดความสำเร็จขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าถ้ามันจะมีมุมดีที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับเรื่องโชคลาภหรือการได้อะไรแบบง่ายขึ้นหน่อยเนี่ยก็คือก่อนวันที่เจ็ดเนี่ยการมีดาวพุธมาอยู่ในช่องโชคลาภของคุณดาวพุธเป็นเรื่องการงานอ่ะมันอาจจะยังส่งผลดีกับงานที่มันอยู่ๆมันก็ได้งานเข้ามางานเด่นๆเข้ามาดาวพุธมาจากคำว่าปัตตนิคู่เองมีส่วนต่อการมาช่วยให้เกิดความสำเร็จอะไรต่างๆได้ดีถึงแม้ความสำเร็จมันจะดูยากต้องคอยปรับพลิกแพลงแต่คู่ก็มีส่วนต่อการช่วยให้ความสำเร็จนั้นมันเกิดได้ดีขึ้นง่ายขึ้นนะครับส่วนพอดาวต่างๆย้ายอ่ะพอวันที่ เจ็ดดาวพุธย้ายมาสัมพันธ์กับดาวโชคลาภอันเนี้ยมันไม่ได้มีดาวอะไรอยู่ในเรื่องโชคลาภแต่ว่าดาวพุธที่มาสัมพันธ์มันก็มีส่วนต่อการเสริมหรือกระตุ้นโชคลาภความสำเร็จเพราะฉะนั้นคู่ก็ยังมีส่วนต่อการมาช่วยปรับพลิกแพลงอะไรต่างๆอาจจะมาปรับอย่างเป็นอยู่แบบเบื้องหลังอะไรแบบนี้นะครับคอยช่วยกับการแก้ปัญหาช่วยปรับให้เกิดความสำเร็จก็ถือว่าคู่ยังมีส่วนร่วมถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เด่นมากนักแล้วก็มาอยู่เบื้องหลังแบบไม่ได้เปิดเผยอะไรนะครับส่วน พอดาวย้ายเพิ่ม สิบหก อาทิตย์ย้ายและ ยี่สิบสอง ดาวโชคลาภของคุณเนี่ยย้ายไปอยู่ทับตัว ดาวโชคลาภทับตัวแน่นอนมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดความสำเร็จเข้ามาเพราะมันวิ่งมาทับตัวคุณ แถมดาวศุกร์ตำแหน่งนี้ไปได้ตำแหน่งมหาจักรยิ่งใหญ่นั่นแปลว่าถ้าจะมีโชคลาภอะไรนะครับจะสำเร็จอะไรถึงแม้มันจะไม่ได้ง่ายนะแต่มันจะได้อะไรแบบใหญ่ๆที่โอกาสเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็มันคือมันมีลุ้นกับการมีโชคลาภอะไรใหญ่ๆจะมองว่าตั้งแต่หลัง ยี่สิบสอง ไปเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดมีการจับรางวัลอะไรต่างๆของคุณเนี่ยคุณมีเกณฑ์กับการจะได้รางวัลใหญ่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับและทำอะไรมันก็อาจจะกระตุ้นกับความสำเร็จแบบใหญ่ๆที่มันจะได้เหมือนกันนะครับยิ่งพอ ยี่สิบสาม ดาวตัวเองหายเป็นพินทุบาทนะครับมันก็มีโอกาสกับการที่จะทำอะไรแล้วมันไม่ต้องเจอการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เจอการเลื่อนก็เกิดความสำเร็จได้ดีขึ้นด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าไปเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเนี่ยก็เอาเป็นว่าก่อนวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีเกณฑ์กับการจะมีโชคลาภได้ง่ายแต่ถ้าคุณยังอยากจะเสี่ยงอยู่ก่อนวันที่เจ็ดคุณอาจจะเอาตัวเลขที่เกี่ยวกับเลขคู่ของคุณหรือเลขจากการทำงานมาใช้กับการเสี่ยงโชคอาจจะยังพอมีได้บ้างกับโชคลาภแต่ถ้าหลัง ยี่สิบสอง ไปเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นจังหวะที่ดาวโชคลาภของคุณเด่นนะครับมันมีเกณฑ์มีโชคลาภใหญ่เลยนั่นแปลว่าถ้าคุณจะเอาตัวเลขอะไรมาเสี่ยงโชคเอาตัวเลขส่วนบุคคลของคุณเนี่ยแหละเอามาใช้กับการเสี่ยงโชคก็มีโอกาสกับการมีโชคลาภใหญ่ๆได้อยู่ และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ